รองหัวหน้าหน่วยที่เก่งจริงๆครับเก่งกว่าหัวหน้าหน่วยด้วยซ้ำไปครับมีใครกันบ้างครับเตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ครับมีข้อมูลเนื้อหาที่มันเกินอนิเมะด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ครับเราจะพูดถึงคนที่เป็นรองหัวหน้าหน่วยครับหรือคนที่เป็นพวกมือขวาอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าฝีมือดีมากครับเพราะก็จะมีบางคนที่ฝีมือดีและเก่งกว่าหัวหน้าของตัวเองครับหรือบางคนครับอาจจะไม่ได้เก่งกว่าหัวหน้าตัวเองครับแต่ก็ยังเก่งกว่าคนในระดับหัวหน้าของหน่วยอื่นๆนั่นเองครับคนแรกเลยครับฮันมะครับโดยฮันมะเนี่ยครับก็จะเป็นลูกน้องของคิซากิครับเป็นคนที่แนบสนิทใกล้ชิดกับคิซากิมาโดยตลอดครับเป็นทั้งมือขวาเป็นทั้งลูกน้องเป็นทั้งคู่หูครับโดยฮันมานั้นเขาก็พร้อมที่จะทำตามคำบัญชาของคิซากิทุกอย่างครับเป็นลูกน้องฝีมือดีที่คิซากิไว้ใจมากๆคนหนึ่งเลยครับเรื่องฝีมือการชกต่อยครับผมชัดๆอยู่แล้วครับว่าเก่งกว่าคิซากิเยอะครับ คือคิซากินะครับคือถึงแม้ว่าจะเป็นนักเลงที่ในอนาคต สิบสอง ปีข้างหน้าครับเรียกว่าครองญี่ปุ่นเลยอะไรประมาณนั้นครับแต่ทางด้านคิซากิเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องชกต่อยอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วครับเขาจะเป็นประเภทพวกจอมวางแผนพวกจอมเจ้าเล่ห์ครับพร้อมที่จะทำทุกอย่างโดยที่ไม่เลือกวิธีเพื่อที่จะให้แผนการตัวเองนั้นประสบความสำเร็จครับมันจะคนละสไตล์กับฮันมานะครับฮันมานี่คือชกตีต่อยตีอะไรเก่งนะครับในตอนแรกๆครับมีเหตุการณ์ที่ฮันมาเนี่ยเผชิญหน้ากับไมกี้ด้วยครับก็ถือว่าฝีมือดีและตัวตึงตัวหนึ่งเลยครับพอในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าไมกี้จะมีเรื่องแล้วนะครับเตะใครเข้าไปแต่ละทีเตะเป็นล่วงเตะเป็นหลับนะครับผมแต่ว่าฮันมานะครับสามารถที่จะรับลูกเตะของไมกี้ได้ครับก็นับว่ามีฝีมือที่ดีระดับหนึ่งครับแถมยังสามารถต่อสู้ยื้อยุดฉุกกระชากกับดาเก้นได้ดีในระยะหนึ่งด้วยนะคนต่อมาครับผมจิฟูยุครับจิฟูยุนั้นจะเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของแก๊งโตมันครับโดยเขานั้นก็จะเป็นทางลูกน้องและเป็นทางคู่หูของทาเคมิจินะครับถ้าเกิดว่าใครอ่านมังงะเนี่ยก็จะได้รู้ว่าทาเคมิจิเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของแก๊งโตมันครับหลังจากที่คนเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเสียชีวิตไปครับจิฟูยุนั้นถ้าเปรียบเทียบฝีมือกับทางด้านทาเคมิจินี่ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่ายังไงแล้วทาเคมิจินั้นก็อ่อนกว่านะผม อาเคมิจิคือเดินทางในสายนักเลงนะครับแต่ต่อยตีคือต้องบอกว่าไม่ไม่เก่งเลยครับผมไม่โดดเด่นเรื่องงานต่อยตีอะไรเขาเลยครับมีข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ยอมแพ้นะครับเป็นตัวรับมือรับตีนชั้นเยี่ยมนะครับจะโดนอัดโดนซ้อมเท่าไหร่เขาก็จะไม่ยอมแพ้นะครับและทุกครั้งที่มีเรื่องต่อยตีครับทาเคมิจินั้นก็จะร่างกายสะบักสะบอมมันทุกครั้งไปครับส่วนทางด้านจิฟูยุคือด้วยความที่เป็นถึงรองหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของแก๊งโต มันนะครับเรื่องฝีมือความสามารถนั้นมีดีในตัวเองอยู่แล้วครับถือว่าเก่งมีฝีไม้ลายมือที่ดีระดับหนึ่งครับนอกจากจะต่อยตีเก่งแล้วเนี่ยยังมีดีเรื่องความอึดด้วยนะครับคือไม่ได้เก่งเหมือนกับพวกหัวหน้าหน่วยที่แบบหมัดเดียวหลับหมัดเดียวหลับอะไรขนาดนั้นนะครับเจ้าตัวจิฟุยุเนี่ยจะเป็นประมาณว่าอาจแลกหมัดบวกบวกกันไปครับต่อยเขาได้บ้างโดนเขาต่อยบ้างครับอารมณ์มันจะประมาณนี้ครับมันจะมีความสมดุลในตัวเองครับฝีมือดีครับแต่ว่าไม่ได้เก่งแบบเว่อร์ไม่ได้เก่งแบบโดดๆครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วครับเรื่องความชกต่อยครับก็ยังดูดีกว่าทาเคมิจินะครับคนต่อมาเปยังเขาคนนี้เนี่ยเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่สามครับมีการพูดไว้ในการ์ตูนของภาคเทนจูกุครับว่าเปยังนี่ครับเป็นคนที่ชกต่อยได้เก่งกว่าทากะจังที่เป็นหัวหน้าหน่วยที่สองซะอีกครับโดยในภาคนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่ทาเคมิจิครับนำแก๊งโตมันห้าสิบคนนะครับไปเจอกับแก๊งเทนจูกุหลายร้อยคนนะครับผม คนที่เปิดก่อนนี่คือเป็นเปยังนะครับแล้วก็เป็นหัวหมู่ทะลวงฟันครับแล้วก็คือช่วยได้เยอะเลยครับสามารถเล่นงานพวกแก๊งเทนจิกุไปได้หลายคนครับข่มขวัญศัตรูได้เลยครับทั้งที่พาคนมาน้อยกว่านะ แต่เจอเปยังคนเดียวนะครับเหมือนอัดเปรี้ยงอัดเปรี้ยงนะทำให้ศัตรูเนี่ยขวัญหนีดีฟออะไรกันไปนะคนต่อมาแองกรี้เป็นน้องชายฝาแฝดของสไมลี่ครับสองคนนี้ครับเขาจะอยู่ในหน่วยที่สี่ของแก๊งโตมันครับคือแองกรี้นะครับเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่สี่ครับส่วนสไมลี่พี่ชายเป็นหัวหน้าหน่วยที่สี่ครับสำหรับฝีไม้ลายมือเบื้องต้นน่ะแองกรี้ที่เป็นคนน้องครับแล้วก็เป็นรองหัวหน้าหน่วยครับยังไงนะครับฝีมืออ่อนกว่าคนพี่ที่เป็นหัวหน้าหน่วยอยู่แล้วครับเพราะว่านิสัยของแองกรี้ครับถึงแม้ว่าใบหน้าของเขานั้นครับจะมีความโกรธเกรี้ยวครับแต่ว่าเขาอ่ะเป็นคนจิตใจดีครับด้วยความที่เป็นคนอ่อนโยนจนเกินไปจะทำให้ตัวเขาเองนะครับต่อยแบบจริงจังไม่ได้ครับก็เป็นข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดว่าแองกรี้นั้นโดนกดดันหรือโดนทำให้เสียใจจนร้องไห้ครับจะเป็นการปลด limiter ของตัวเขาเองครับอสูรจะออกมาครับในยามที่เขาร้องไห้และโกรธถึงขีดสุดนะครับเขาจะไม่ได้มีความอ่อนโยนต่อคู่ต่อสู้เลยครับจะสามารถต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ครับและแองกรี้ในตอนร้องไห้นะครับจะชกต่อยได้เก่งกว่าสไมลี่เป็นร้อยเท่าเลยครับในวัยเด็กแองกรี้ตอนป สี่ครับเขาเคยร้องไห้ที่เห็นพี่ชายของเขาโดนมอต้นสิบกว่าคนลุมกระทืบนะครับผม แองกี้นี่คือร้องไห้ยกใหญ่ครับแล้วพอรู้ตัวอีกทีครับมอต้นพวกนั้นนะครับก็โดนแองกี้ที่โกรธจนขาดสติร้องไห้กระทืบกันไปหมดแล้วครับต้องบอกว่าโหดมากๆครับและในภาคเทนจิกุนี่ครับแองกี้ก็ร้องไห้อีกครั้งหนึ่งครับเขาสามารถจัดการสามในสี่ราชาสวรรค์ของแก๊งเทนจิกุลงได้อย่างง่ายดายครับคือต่อยกันไปคนละทีจัดการกันคนละทีนี่หมอบกันแล้วนะผม คือถ้าโกรธและร้องไห้ออกมานี่ต้องบอกว่าเก่งเวอร์ครับเก่งเป็นคนละคนเลยครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือคนที่เป็นระดับรองหัวหน้าครับแต่ว่าฝีมือดีครับเก่งกว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งระดับหัวหน้านั่นเองครับโดยข้อมูลตรงนี้ครับมันเป็นข้อมูลที่ไกลกว่าอนิเมะที่กำลังฉายในประเทศไทยคือพอสมควรนะเพราะมันจะเป็นข้อมูลที่จบภาคเทนจิกุไปแล้วครับถ้าเทียบในมังงะก็คือเป็นข้อมูลไปจนถึงนู่นเลยครับมังงะตอนที่หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบห้า ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับอันนี้เราก็เพิ่งจะทำโตเกียวรีเวนเจอร์คลิปแรกครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรอยากให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์ request กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ